สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ มาฝาก เป็นเรื่องของสาวสิงคโปร์คนหนึ่ง ชื่อ Valerie หรือที่คนรู้จักกันในชื่อ Fuary นักออกแบบกราฟิกอิสระ ที่ตัดสินใจทิ้งทุกอย่างในสิงคโปร์แล้วมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เมืองเชียงใหม่ของเรา คุณรู้ไหมครับว่าสำหรับคน Gen Z ในสิงคโปร์ความฝันแบบสิงคโปร์มันไม่ได้หวานอย่างที่คิด Valerie บอกว่ามันเหมือนการแข่งขัน แข่งกับความคาดหวังของสังคม แข่งกับความหมดไฟในเมืองที่ไม่เคยหลับ สิงคโปร์เป็นที่ที่คุณอยู่รอดได้ง่าย แต่กลับมีชีวิตอยู่ได้ยากเพราะค่าครองชีพสูงมาก จนถ้าอยากมีไลฟ์สไตล์ที่ Gen Z อยากได้ คุณต้องเข้าสู่ Hustle Culture แบบไม่มีวันหยุด แล้วเธอก็ย้ายมาเชียงใหม่ เมื่อเราเห็นห้องของเธอครั้งแรก ต้องบอกว่าสวยมาก เป็นสตูดิโอขนาดเล็กที่มีทุกอย่าง มีที่นอน มีโต๊ะทำงาน มีตู้เสื้อผ้า แม้กระทั่งห้องน้ำก็กว้างมาก เหมือนในโรงแรม เธอตกแต่งมาเองทั้งหมด ซื้อของจาก Lazada และไปหาของมือสองจากร้านเก่าๆ มันดูน่าอยู่สุดๆ แล้วคุณเดาไหมครับว่า ห้องแบบนี้เธอเสียค่าเช่าต่อเดือนเท่าไหร่ คำตอบคือ 500 เหรียญสิงคโปร์หรือประมาณ 15,000 บาท ซึ่งถ้าห้องแบบนี้ในสิงคโปร์ต้องเสีย 2,500 ถึง 3,000 เหรียญสิงคโปร์เลยทีเดียว หรือประมาณ 75,000 ถึง 90,000 บาท วาลารีบอกว่าเธอรู้สึกขอบคุณทุกวันที่มีพื้นที่ส่วนตัวแบบนี้ เพราะคนรุ่นเธอส่วนใหญ่ยังอยู่กับพ่อแม่ หรือไม่ก็กำลังรอคิว BTO ซึ่งเป็นโครงการที่อยู่อาศัยของรัฐบาลที่ต้องรอหลายปี แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะง่ายนะครับ เมื่อแรกย้ายเข้ามา วาลารีต้องเจอห้องที่มีแมลงสาบเต็มไปหมด เพราะห้องถูกปิดทิ้งไว้นานมาก เธอต้องกำจัดแมลงสาบอยู่ 3 วันเต็ม และอีกอย่างที่เธอต้องปรับตัวคือเรื่องน้ำ ที่นี่ไม่สามารถดื่มน้ำประปาได้ ต้องสั่งน้ำดื่มมา ซึ่งก็ไม่แพงหรอกนะ แค่ประมาณ 75 บาทต่อลัง ใช้ได้ราวๆ 1-1.5 สัปดาห์ มาดูค่าใช้จ่ายโดยรวมกันดีกว่า วาลารีใช้เงินเดือนละประมาณ 1,500 เหรียญสิงคโปร์หรือประมาณ 45,000 บาท นี่รวมค่าเช่า ค่าสาธารณูปโภค อาหาร ค่าเดินทาง และกิจกรรมในวันหยุด เธอบอกว่าที่นี่เธอสามารถสั่งอาหารสุขภาพอย่างสลัดมากินได้ทุกวัน ซึ่งในสิงคโปร์มันเป็นของฟุ่มเฟือยมาก โดยเฉพาะการสั่งคนเดียว แล้วเธอหารายได้ยังไงในฐานะที่ทำงานระยะไหล ก็มีหลายวิธีนะครับ บางคนทำฟรีแลนซ์เหมือนวาลารีที่เป็นนักออกแบบกราฟิก บางคนก็ยังมีงานประจำที่สิงคโปร์แต่ทำแบบรีโมท บางคนทำ trading ซื้อขายหุ้นคริปโตอะไรพวกนี้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องมีเงินออมก่อนย้าย วาลารีแนะนำว่าควรมีอย่างน้อย 6 เดือนของค่าใช้จ่ายรายเดือน หรือประมาณ 10,000 ถึง 20,000 เหรียญสิงคโปร์เผื่อไว้เป็น safety net หนึ่งในสิ่งที่เธอชอบมากคือเรื่องอาหาร วันหนึ่งเธอพาทีมงานไปกินข้าวที่ร้านอาหารทะเล สั่งอาหารมา 2-3 อย่าง มีกุ้งเต็มๆ ทั้งสดและอร่อย แล้วเสียเงินแค่ 100 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งในสิงคโปร์คงต้องเสียเงินมากกว่าเท่าตัวแน่นอน เธอบอกว่าที่นี่เธอไม่รู้สึกว่าต้องอั้นตัวเอง ไม่ต้องกลัวที่จะใช้เงินกับกิจกรรมต่างๆ ไม่เหมือนสิงคโปร์ที่ต้องคิดมากก่อนจะซื้ออะไร เรื่องการเดินทางก็สะดวกมาก ในเชียงใหม่มีตัวเลือกให้เยอะแยะ มีมอเตอร์ไซค์ มีรถยนต์ มีรถตู้ มีรถสองแถว และมีตุ๊กๆ การเรียก Grab ไป 10-15 นาทีก็ประมาณ 7 เหรียญสิงคโปร์ หรือราวๆ 200 บาท Valerie ชอบนั่งมอเตอร์ไซค์มากที่สุด พอได้สัมผัสถึงสายลมที่โบกปะทะหน้า รู้สึกสบายใจ และอีกอย่างที่เธอบอกว่าน่าสนใจมากคือ Grab ที่นี่มีบริการเฉพาะคนขับผู้หญิงด้วยนะ ซึ่งเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยสำหรับผู้หญิง ในวันหยุด Valerie ชอบไปเดินตลาดหัตถกรรมท้องถิ่น มันมีของทำมือมากมาย สีสันสดใส เป็นเอกลักษณ์ของไทยมาก เธอก็พาทีมงานไปลองทำงานศิลปะแบบโมเสกทำแจกันประดับ ราคาแค่ 400 บาท หรือประมาณ 16 เหรียญสิงคโปร์ แล้วก็มีการแข่งขันกันว่าใครทำสวยกว่า ต้องบอกว่ามันสนุกมากและเป็นการผ่อนคลายที่ดี แล้วหลังจากทำงานศิลปะเสร็จ เธอก็พาไปกินข้าวซอยกับแกงกะเหรี่ยงก๋วยเตี๋ยว เธอสั่งแบบเนื้อเพราะมันอร่อยที่สุด นี่คืออาหารพื้นเมืองที่เธอหลงใหลมาก อีกหนึ่งประสบการณ์ที่น่าสนใจคือเรื่องการดูแลตัวเอง Valerie พาไปลองทำ lymphatic drainage massage ซึ่งเป็นการนวดที่ช่วยดีท็อกซ์ไฟหน้าทำให้หน้าเรียวขึ้น ลดอาการบวมน้ำ การนวดแบบนี้ในสิงคโปร์ต้องเสียเงินประมาณ 100 เหรียญสิงคโปร์ต่อครั้ง หรือประมาณ 3,000 บาท แต่ที่นี่แค่ 399 บาทเท่านั้นเอง หรือประมาณ 16 เหรียญสิงคโปร์ ถูกกว่าเกือบ 10 เท่า นี่คือส่วนหนึ่งของการดูแลตัวเองที่เธอทำได้อย่างสม่ำเสมอ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องงบประมาณ แล้วก็มีตลาดนัดกลางคืนวันอาทิตย์ที่ใหญ่มาก เดินได้ทั้งคืนเลย มีของขายมากมาย ส่วนใหญ่เป็นของทำมือ สีสันสดใส มีอาหารท้องถิ่นให้เลือกเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวมะม่วง หมูปิ้ง หรือหมูผิงตามที่คนไทยเรียก และเครื่องดื่มอย่างน้ำมะพร้าว น้ำมะม่วง มันเป็นประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครเลย แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้สวยหรูไปหมดนะครับ เพราะมีเรื่องที่เธอต้องเสียสละด้วย นั่นคือความเหงา การอยู่คนเดียวในประเทศแปลกถิ่น ห่างจากเพื่อนๆที่สิงคโปร์ มันเป็นเรื่องที่ยากมาก Valerie บอกว่าในฐานะผู้หญิงที่มาอยู่คนเดียวในต่างแดน มันรู้สึกโดดเดี่ยวมาก แต่เธอก็พยายามที่จะโอบรับความเหงานั้น เพราะเมื่อก่อนในสิงคโปร์เธอมีเพื่อนเยอะมาก ล้อมรอบไปด้วยคนตลอดเวลา จนเกิด over stimulation แต่ที่นี่เธอถูกบังคับให้ต้องอยู่คนเดียว และนั่นทำให้เธอเรียนรู้ที่จะทำอะไรคนเดียวได้ทำให้เธอเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เธอบอกว่ามันเป็นกระบวนการค้นพบตัวเอง เธอเติบโตขึ้นมากในฐานะบุคคล การเป็น digital nomad ไม่ใช่การไปพักร้อนตลอดเวลา แต่มันคือการเลือกที่คำนวณมาดี ต้องมีการวางแผน ต้องมีความอดทน และต้องพร้อมที่จะออกจาก comfort zone แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือชีวิตที่ออกแบบเอง ชีวิตที่คุณสามารถทำอะไรได้อย่างอิสระ รู้สึกมีชีวิตชีวาจริง ๆ ชีวิตที่การทำงาน วัฒนธรรม และสุขภาพจิต ไม่ต้องมาแย่งชิงกัน แต่อยู่ร่วมกันได้อย่างลงตัว และนี่ก็ไม่ใช่เรื่องของแค่ Gen Z จากสิงคโปร์เท่านั้นนะครับ ในคอมเมนต์มีคนบอกว่า คนจากอเมริกา อังกฤษ และยุโรป ก็หลั่งไหลมาเชียงใหม่กันเยอะมากเหมือนกัน จนเชียงใหม่กลายเป็นเมืองหลวงของ digital nomad ของโลกไปแล้ว ทุกคนทำงานจากคาเฟ่แล้วใช้ชีวิตแบบสบายๆ หรือสบายๆ ตามแบบไทยๆ มีคน Gen X อายุ 46 ปี บอกว่าเขาเกษียณแล้วมาอยู่เชียงใหม่ด้วย มี Millennials อีกหลายคนที่ทำแบบเดียวกัน เพราะไลฟ์สไตล์ที่นี่สุดยอดมาก ธรรมชาติก็สวยงาม แต่ก็มีข้อควรระวังนะครับ มีคนในคอมเมนต์เตือนว่า เชียงใหม่ดีประมาณ 10 เดือนต่อปี แต่อีก 2 เดือนคือช่วงหมอกควันที่มลพิษสูงมาก คนต่างชาติส่วนใหญ่ก็แก้ไขได้โดยการอยู่ในห้องแอร์ และออกไปข้างนอกก็ใส่หน้ากาก แต่ถ้าใครมีปัญหาเรื่องทางเดินหายใจอาจต้องระวังนะครับ อีกหนึ่งจุดสำคัญที่หลายคนพูดถึงคือเรื่องการหารายได้ ถ้าคุณหารายได้เป็นเหรียญสิงคโปร์แต่ใช้จ่ายเป็นบาท มันคือโอกาสที่ดีมาก แต่ถ้าคุณหารายได้เป็นบาทด้วยเช่นกัน อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะค่าจ้างที่นี่ก็ต่ำกว่าสิงคโปร์มาก และยังมีเรื่องของวีซ่าด้วยนะครับ หลายคนถามว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหน เพราะวีซ่า DTV ของไทยไม่ใช่วีซ่าถาวร และการได้สัญชาติไทยก็ยากมาก เว้นแต่จะแต่งงานกับคนไทย การเป็นเจ้าของที่ดินก็ทำไม่ได้ เว้นแต่จะเป็นคนรวยมากๆ หรือจ้างบริษัทกฎหมายไทยมาจัดการให้ บางคนในคอมเมนต์ก็บอกว่าหญ้าข้างบ้านคนมันเขียวกว่าเสมอ การไปเที่ยวไทยระยะสั้น กับการอยู่ทำงานที่นี่มันต่างกันมาก และก็จริงนะครับ หลายคนที่ลองอยู่ต่างประเทศแล้ว ก็กลับสิงคโปร์ในที่สุด เพราะตระหนักว่าบ้านก็ยังดีอยู่ แต่ผมว่ามันก็ไม่ได้ผิดนะ การลองผิดลองถูกคือการเรียนรู้ และชีวิตของแต่ละคนก็มีเส้นทางที่ไม่เหมือนกัน สรุปแล้วสิงคโปร์เป็นที่ที่ดีสำหรับการหาเงิน แต่อาจจะไม่ใช่ที่ที่ดีที่สุดสำหรับ work life balance หลายคนเลยเลือกที่จะหาเงินในสิงคโปร์แล้วย้ายไปใช้ชีวิตในประเทศอื่น ที่ค่าครองชีพต่ำกว่า ไม่เครียด และเพลิดเพลินกับชีวิตได้มากกว่า และนั่นก็คือเหตุผลที่ทำไมต่างชาติถึงชอบประเทศไทย โดยเฉพาะเชียงใหม่ มันไม่ใช่แค่เรื่องของราคาที่ถูก แต่มันคือคุณภาพชีวิต ความเป็นมิตรของคนท้องถิ่น วัฒนธรรมที่น่าสนใจ อาหารที่อร่อย และความรู้สึกว่าชีวิตไม่ได้มีแค่การทำงาน แต่มีช่วงเวลาให้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ ให้ค้นพบตัวเอง และให้รู้สึกว่าเรามีชีวิตอยู่จริงๆ สำหรับใครที่กำลังคิดจะลองเป็น Digital Nomad ผมแนะนำว่าให้คิดให้ดีก่อนนะครับ วางแผนให้รอบคอบ เตรียมเงินออมให้พอ และอย่าลืมว่าแต่ละคนมีสถานการณ์ที่ต่างกัน สิ่งที่เหมาะกับคนหนึ่งอาจจะไม่เหมาะกับอีกคน แต่ถ้าคุณพร้อม มันอาจเป็นประสบการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลก็ได้นะ ขอบคุณที่รับฟังกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า